สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอยช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่แม่ลูกๆค่ะ วันนี้มี ห้า เคล็ดลับฝึกลูกพูดเร็วรู้ศัพท์เยอะมาฝากกันค่ะสำหรับเด็กในวัยช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง ปีนะคะ เป็นวัยที่เขากำลังฟังกำลังมองกำลังสังเกตเพื่อที่จะเลียนแบบพฤติกรรมตามเพื่อพัฒนาการของเขาค่ะ ในช่วงวัย หนึ่ง ขวบปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มพูดเป็นคำๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงขวบปีแรกค่ะ ควรมีการปูพื้นฐานฝึกการพูดเพื่อเตรียมพัฒนาการทางด้านนี้ของเขาเอาไว้ค่ะ และเด็กที่พูดได้เร็วก็จะมีพัฒนาการด้านอื่นๆตามมาได้อย่างดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการฝึกลูกพูดเร็วจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ลองปฏิบัติตาม ห้า เคล็ดลับนี้แล้วรับรองลูกพูดเร็วรู้ศัพท์เยอะแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พูดกับลูกเยอะๆค่ะ ในช่วงตั้งแต่เขาเกิดเลยนะคะ คุณแม่หรือผู้ที่ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ สามารถพูดกับเด็กได้เลยค่ะ พูดกับลูกของเรา พูดเรื่อยๆ พูดด้วยประโยคช้าๆ ชัดๆ พูดไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย สามารถบอกได้เลยค่ะ อย่างในกรณีของแม่หมีเองนะคะ ก็จะบอกลูกเลยว่าโอเค เดี๋ยวเราตื่นนอนกันนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวรอคุณแม่ตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวแม่จะไปหยิบขวดนมมาให้ เดี๋ยวแม่จะเตรียมข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารเช้ากันอ่าเดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วมาแต่งตัวกันนะคะ คือบอกเขาในทุกๆขั้นตอนที่ใช้ชีวิตเลยค่ะ เหมือนเสมือนเป็นการพูดเล่นกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆและสำคัญมากๆเลยก็คือการอ่านหนังสือค่ะ ในเด็กเล็กนะคะ เขาจะชอบสังเกตชอบมองรูปภาพค่ะ มองภาพสีๆ เราสามารถเอาหนังสือมาเปิดอ่านกับเขาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ค่ะ สามารถที่จะอ่านเล่นกับเขาช้าๆชัดๆ นอกจากเขาจะได้เรียนรู้น้ำเสียงเรียนรู้คำศัพท์แล้วเนี่ย เขาก็จะเลียนแบบคำที่เขาได้ยินด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ที่ดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิดนะคะ ให้พูดกับเขาเยอะๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจค่ะ ให้พูดกับเขาไปก่อนนะคะ แล้วเมื่อเติบโตขึ้นนะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ข้อสอง พูดช้าๆชัดๆค่ะ บางครั้งในในบ้านของเราอาจจะมีคนอยู่หลายคนใช่ไหมคะ เราคิดว่าการที่เราคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายแล้วเด็กได้ยินเนี่ยคือการพูดที่เยอะแล้วนะคะ แต่นั่นคือการพูดกันเองของผู้ใหญ่ที่เราเอ่อสามารถฟังคำเร็วๆ ฟังคำที่อาจจะไม่ได้ชัดมากหรือประโยคยาวๆได้อย่างดีแล้วนะคะ แต่เด็กเขาจะฟังไม่ทันเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เด็กได้ยินเราพูดกันเองเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับการที่เราตั้งใจพูดกับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรมีเวลานะคะ มีช่วงเวลาที่จะพูดช้าๆชัดๆกับเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ยินคำที่ชัด แล้วก็คำที่เขาจะสามารถฟังทันได้ เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปเลียนแบบใช้เมื่อเขาพร้อมที่จะเริ่มเปล่งเสียงพูดของเขาเองค่ะ สาม พูดกลับด้วยคำที่ถูกต้องเมื่อลูกพูดผิดค่ะ ในเด็กที่กำลังเริ่มพูดนะคะ เราจะได้ยินบ่อยมากเลยเด็กมักจะมีเขาเรียกภาษาต่างดาวหรือภาษาเด็กใช่ไหมคะ ที่เขาอาจจะพูดไม่ชัด อย่างเช่น เขาอาจจะอยากจะพูดคำว่าบ้าน แต่เขาพูดว่าบ้าน เราก็สามารถที่จะพูดกับเขาได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องไปหัวเราะหรือทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวตลกนะคะ พูดกับเขาได้เลยว่าหมาย หมายถึงบ้านใช่ไหมครับ หรือว่าบางครั้งลูกเนี่ยก็บอกว่า กะบ้าน กะบานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หมายถึงอยากกลับบ้านใช่ไหมครับ อยากกลับบ้านใช่ไหมค่ะ เราก็สามารถที่จะพูดกับเขาด้วยคำที่ถูกต้องแล้วก็ชัดๆค่ะ ไม่ควรที่จะเลียนแบบเสียงที่เขาพูดผิดนะคะ ไม่ควรหัวเราะเมื่อเขาพูดผิด ควรที่จะพูดกลับให้เขาด้วยคำที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนค่ะ เขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วก็พูดคำนั้นได้ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ สี่ ตอบคำถามลูกให้เยอะด้วยประโยคง่ายๆค่ะ ในเด็กนะคะที่เริ่มถามเนี่ยแน่นอนว่าเขาเริ่มที่จะอยากเรียนรู้และทั้งในเรื่องของความการสงสัยสิ่งรอบตัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้คำพูดหรือประโยคที่เราจะตอบกลับเขาไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกถามคำถามอะไรมานะคะ เราพยายามไม่ถามคำตอบคำ ให้ตอบลูกให้เยอะและตอบแบบอธิบายให้ยาวๆนะคะ สมมุติถามแค่ว่านี่ดอกอะไร เราสามารถบอกได้เลยว่า อันนี้ดอกกุหลาบค่ะ เห็นไหมดอกกุหลาบมีสีแดง มันมีหนามด้วยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ลองดมดูสิ ลองจับหนามดูสิ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะพูดเพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมด้วยประโยคง่ายๆสั้นๆ ให้เขาได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้รับฟังคำที่มีความหมายที่แตกต่างออกไป เขาก็จะได้เรียนรู้ศัพท์ที่มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อย่าเบื่อที่จะตอบคำถามนะคะ เด็กอาจจะมีการถามคำถามซ้ำๆประโยคเดิมๆ เราก็ตอบไปแบบเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะได้จดจำแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อ ห้า ให้ลูกอธิบายเยอะๆ แกล้งไม่เข้าใจลูกบ้างค่ะ บางครั้งเวลาลูกถามคำถามมาอย่างเช่นลูกถามว่านั่นอะไร เราก็จะรีบตอบลูกเลยใช่ไหมคะว่าอ๋ออันนั้นลูกบอลค่ะลูกอย่างนี้ค่ะ ลูกก็จะโอเคจบนั่นคือลูกบอล แต่บางครั้งนะคะ อยากแนะนำให้ลองแกล้งยังไม่รู้ค่ะว่าลูกหมายถึงอะไรหรือถามถึงอะไร อย่างเช่น คุณแม่ใช้บ่อยมากตอนเด็กๆก็คือลูกอาจจะชี้ไปที่ป้ายสักป้ายหนึ่งนะคะ แล้วถามว่าอันนั้นอะไรครับอย่างเงี้ย นั่นคืออะไรเราก็จะแบบไหนไม่หมายถึงอันไหนลูก รูปร่างมันเป็นยังไงคะ สีเป็นยังไงคะ ลูกเขาจะบอกว่าที่มันกลมๆครับ ที่มันอยู่ใกล้ๆกับสามเหลี่ยม เราก็ถามต่อสีอะไรนะคะ สีน้ำเงินหรือเปล่า หรือว่าสีแดง หรือว่าสีอะไรคะ ลูกก็อาจจะที่มันเป็นสีเหลือง อ่ะ เราก็จะรู้แหละ ลูกก็จะมีการฝึก skill ในเรื่องของการอธิบายรายละเอียดด้วย แล้วก็ฝึกการสังเกตของลูกด้วย แล้วก็รวมถึงลูกก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่มากขึ้นด้วยค่ะ และนี่คือ ห้า เคล็ดลับฝึกลูกพูดได้เร็วรู้ศัพท์เยอะค่ะ แม่หมีขอสรุปไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง พูดกับลูกเยอะๆค่ะ สอง พูดช้าๆชัดๆ สาม พูดกลับด้วยคำที่ถูกต้องเมื่อลูกพูดผิดค่ะ สี่ ตอบคำถามลูกให้เยอะด้วยประโยคง่ายๆ ห้า แกล้งไม่เข้าใจลูกบ้างให้ลูกอธิบายเยอะๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ที่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะคะ เอา ห้า เคล็ดลับนี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ รับรองลูกพูดเร็วแล้วก็รู้ศัพท์เยอะและพูดได้ชัดด้วยค่ะ มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราต้องระวังก็คือการปล่อยลูกไว้กับจอนะคะ ไม่ว่าจะ iPad ที วี โทรศัพท์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ การเลี้ยงลูกไว้กับจอ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเด็กจะนิ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะ แต่การที่ลูกนิ่งนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองมองที่ตาของเขาค่ะ ลอกแหลกเหลียวตาเป็นประกายเลยนะคะ ลองสะกิดเรียกลองเรียกดู ตกอยู่ในภวังค์ไปแล้วค่ะ เพราะสมองของลูกนะคะ เขากำลัง running ถึงประมวลผลถึงสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ฟังเลยค่ะ ซึ่งมันเร็วมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าคำพูดก็ตามนะคะ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ลูกเนี่ยเกิดมีอาการภาวะสมาธิสั้นได้นะคะ แล้วก็จะพูดได้ช้าด้วยเพราะว่าเป็นการสื่อสารทางเดียวเขาไม่ได้จับคำออกมาพูดได้ด้วยตนเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อน สอง ขวบค่ะ ควรงดในเรื่องของการดูจอทุกชนิดเลยค่ะ หลัง สอง ขวบอาจจะดูได้บ้างแต่ควรจำกัดช่วงเวลาการดูและไม่ควรปล่อยเขาดูคนเดียวค่ะ คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ควรนั่งอยู่กับลูกแล้วก็มีการถามคำถามหรือพูดเพิ่มเติมเพื่อให้เป็น two way communication ค่ะ ให้เขาได้หลุดออกจากภวังค์นั้นบ้างค่ะ แล้วก็สกรีนนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เขาดูเนี่ยมันเหมาะสมกับช่วงวัยไหมนะคะ มีความรุนแรงหรือเปล่า หรือว่ามีประโยคหรือคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่สมควรเลียนแบบหรือเปล่า ถูกใจคลิปนี้แม่หมีขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ช่องแม่หมีเม้าท์มอยนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ค่ะ มาฟังเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆกัน ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพของตัวคุณแม่ตั้งครรภ์เอง ลูกในท้องหรือลูกน้อยของเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ มีคุณลูกที่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ